คันนี้ล้านกว่าบาทนะครับ วันนี้เราเปิดไว้ 699,000 บาทเท่านั้น Honda CBR 1000 RR R Firebird เป็นตัว SP นะครับ แล้วก็มีเฉพาะสีแดงเนี่ย มีเฉพาะตัว SP เท่านั้น Grand Prix Red มาฟังเสียงท่อก่อนเลยครับ ท่อ full อาคานะ เราใจจัดมาดูเลขไมล์ก่อน 1,896 กิโลเท่านั้น ใหม่ๆกริบๆเลย สวยงาม ชิวด้านบน Magic Lansing นะครับ กระจกอุด พร้อมไฟเลี้ยวในตัว วิงด้านหน้าพิวอีก ปั๊มเบรก Brembo นะครับ แล้วก็โช้คหน้า Öhlins โช้คหลัง Öhlins แล้วก็กันล้มกลางกันล้มหน้ากันล้มหลังของ Evotech Performance นะครับ การ์ดหม้อน้ำ Evotech กันแคร้งเครื่อง GB Lansing คอท่อม่วงๆสวยๆเลย สวยกริบ ไฟเลี้ยวข้างหลังก็ของแต่งนะครับ นี่ยาง Diablo Super Corsa ลายสายฟ้าจัดเต็มเลย แล้วก็กันล้มหลังดูกันครับ เนียนๆ ใครสนใจก็จัดไปได้เลย กระจกปลายแฮนด์ Rizoma ซ้ายขวานะครับ มาส่วนเจ้าคัน